คุณวิเศษจากกรุงเทพค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณวิเศษบัตรประชาชนไปไหนคะ
บัตรประชาชนแฟนน่ะนะครับ หายครับ
อ๋อ ไปแจ้งความยังเอ่ย
มันมันนานแล้วจำไม่ได้แล้วครับ มันตั้ง
อ่าเดี๋ยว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 โอเคเอาเดี๋ยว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 
เขาถ่าย ครับครับครับ
รายนี้ติดต่อท่านนายอำเภอโคกสูงจังหวัด สระแก้วใช่ไหมลุง
ครับครับ
อืมติดต่อเลยนะผมไม่ต้องซักซ้ำนะเดี๋ยวรอได้เลยครับ
อืม
เราฝ่ายทะเบียนมาตอบเรื่องนี้
อ่ะ
คือลุงวิเศษเนี่ยคือภรรยาลุงเนี่ยเคยมีบัตรประชาชน
บัตรประชาชนหายอ่า
แล้วก็ไม่ได้ทำบัตรมาหลายปีใช่ไหมลุง
ครับ
ไม่ได้ทำบัตรมานะครับก็ปรากฏว่าจากที่เคยอยู่ที่เดิมเนี่ยถูกย้ายไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลางแล้วก็ไปตรวจสอบว่าตอนนี้ชื่อชื่อภรรยาเนี่ยไปอยู่ทะเบียนบ้านกลางแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทุกวันนี้ลุงอยู่บ้านเลขที่ที่ไหนตอนนี้
บ้านเลขที่หนึ่งทับแปดที่ เขตยานนาวานี่ครับ
อืม
เขตยาน
พระรามสามนี่ครับ
ยานนาวา
ครับ
เขตยานนาวาโอเคเดี๋ยวผมเรียนปรึกษาท่านพุทธิพงศ์ม่วงศิลปชัยนะครับท่านอำเภอโคกสูงซึ่งเป็นภูมิลำเนาเดิมของภรรยาลุงใช่ไหม
ครับเขาย้ายไปอยู่ที่นั่นครับ
อ๋อครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับครับครับพี่ถนอมครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับพี่พึ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับมี
ครับ รบกวนท่าน รบรบกวนท่าน
มีอะไรรับใช้ครับ
รบกวนครับท่านนายอำเภอครับพอดี
ครับ
ลุงวิเศษเนี่ยภรรยาเนี่ยอยู่เป็นคนเป็นคนโคกสูง
อ๋อครับ
อยู่ หมู่ที่เท่าไหร่ตำบลอะไรคุณลุง ลุงวิเศษ
หมู่หมู่หมู่ที่สิบสี่
หมู่สิบสี่ตำบล
หมู่สิบสี่ตำ
ตำบลหนองม่วง
หนองม่วง
ครับ
หนองม่วง
เนาะ อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว
อำเภอโคกสูงครับ
อำเภอโคกสูงนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าไม่ได้ทำบัตรประชาชนมาแล้วหลายปีตอนนี้อายุเท่าไหร่ภรรยาอายุเท่าไหร่
ครับ
หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่ปี
โอ้
เคยทำบัตรประชาชนแล้วไปตรวจสอบครั้งสุดท้ายพบว่าไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลางใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อ
ครับครับ
อ๋อครับครับ
เออไปอยู่ทะเบียนบ้านกลางทีนี้อยากจะไปกลับไปทำบัตรประชาชนเพื่อรับสวัสดิการจากรัฐเนี่ยนะครับท่านนายอำเภอครับทำกันดีครับเรื่องนี้ครับ
อ๋อฟังฟังแล้วง่ายฮะฟังแล้วง่ายฮะตอนนี้ตอนนี้ท่านจะกลับมาที่บ้านได้ไหมฮะบ้านอำเภออำเภอโคกสูงอ่ะ
รายนี้
หรือยังไง
จะกลับไปพรุ่งนี้ครับจะไปทำพรุ่งนี้ครับ
คุณ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจัดการให้นะเดี๋ยวผมจะ
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ยากเลยครับอธิบ้านกลางเดี๋ยวเราออกได้มันอาจจะมีเหตุไหนเดี๋ยวสอบสวนนิดนึง
ไม่ยากเลย
ครับ
นะครับสอบสวนนิดนึงก็จะรู้แล้วเดี๋ยวกำนันผู้ใหญ่บ้านรู้จักกันต้องรู้จักกัน นะครับ
เออต้องต้องรู้จักกัน
เดี๋ยวก็ย้ายออกทะเบียนบ้านกลางแล้วบัตร ทำบัตรแค่นั้นก็จบแล้วฮะ
ครับผม
ดูแล้วถ้าไม่มีกระบวนการก็ถ้าถ้าจะมีชื่อในทะเบียนบ้านอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อ่าคราวนี้อาจจะไปไหนนานแหละอาจจะมีเจ้าบ้านหรือว่าญาติพี่น้องไม่รู้ไปอยู่ไหนก็เลยเข้าทะเบียนบ้านกลางไว้ นะครับมันไปนานเนี่ยแล้วไม่ติดต่อกันครับเขาอาจจะล้มหายตายจากไปก็ไม่รู้ดีกลับบ้านจะได้รักกันนะ
ครับ ครับ
อาจจะเฮก็ได้แล้วพี่น้องเขาอาจจะเฮ
ทีนี้ ททีนี้สมมุติท่านเกิดว่าเนี่ยตอนนี้ป้าแกอายุหกสิบสี่แล้วไม่ทำมา
ครับ
หกสิบสี่
นานหน้าเปลี่ยนจากบัตรบัตรหน้าเดิมเป็นไงท่านฮะ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะสอบสวนสอบสวน สอบสวนผู้นำสอบสวนเจ้าบ้านของเขาคนถ้าเขาเป็นคนที่นั่นต้องมีคนรู้จักฮะ
อ้าวใช่
อ่าเพราะ
สอบ
ใช่ใช่
ว่าเขาเขาเคยทำเมื่ออายุสิบเจ็ด
นิดเดียวสอบนิดเดียวไม่ยาก
สอบนิดเดียวเดี๋ยวท่านนาย
เองอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อำเภอบอกบอกผู้ใหญ่บ้านกำนันมามาช่วยลูกบ้านหน่อยเร็วเร็วเร็วเท่านั้นเองนะท่านนะ
ครับครับ ครับครับ ไม่ยากเลยไปแล้วก็
แม่ผม
เรื่องพวกนี้ทำมาเยอะทำมาเยอะช่วยมาเยอะนะครับ
อ๋อทำมาเยอะ
ผมฟังท่านเลยผมชื่นใจจริงๆครับท่านครับที่ช่วยดูแลชาวบ้านเออลุงวิเศษ
ครับครับ ครับครับขอให้มาแล้วก็ก็มาหาผมแล้วกันนะแล้วก็
ท่านพูดครับท่านครับท่านพูดครับ ท่านพูดครับท่านครับ เพราะว่า
คนที่นี่ก็
โอ้โหมันมันนานแล้วผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่จะรู้จักเราหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
ไม่เป็นไรมาก่อนมาก่อนนะครับ
เออไปเถอะ
มาก่อนอ่ะมา
ผม
ไปเถอะเดี๋ยวท่านเดี๋ยว
ก่อน
ผมมีวิธีตรวจสอบ
ท่านดูให้
มีญาติพี่น้องอะไรด้วยนะครับ
นะครับผมมีวิธีตรวจสอบ ได้
ไม่เป็นไรลุงไม่ต้องกังวล
ถ้ามีเอางี้ครับลุงลุงไปเถอะครับท่านนายอำเภอท่านทำให้ท่านบอกแล้วเนี่ย
ครับครับเราผม
แล้วก็ถ้าเพราะเพราะถ้าท่านถ้าท่านขออะไรเพิ่มเติมคนนี้ไม่มีคนนั้นมีคนนั้นมีเอาคนที่อยู่นะ
ครับ
ครับครับ
แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านปัจจุบันนี่แหละนะเพราะบางทีหายไปนานจากพื้นที่เดิมนะครับ พี่น้องมีใช่ไหม
ฟังดูไม่ยากครับฟังดูเพราะว่า
พี่
ฟังน้ำเสียงแล้วก็ไม่ได้โกหกอะไรคนเฒ่าคนแก่เขารู้ประวัติเขาแต่เขาอาจจะไปนานเนี่ยเผลอๆพี่น้องอาจจะดีใจด้วยกลับมาอันนี้เจอหลายรายแบบนี้
เออ เออ เจอหลายรายนะท่านนะ
บางคนก็คิดว่าตายไปแล้วอะไรเงี้ยพอกลับมาเนี่ยก็ดีใจกันก็ทำบัตรให้ง่ายๆ
ท่านอย่างอย่างอำเภอ เอ่อโคกสูงนี่ จังหวัดเราเนื่องจากติดกับชายแดนอย่างนี้มีความสุ่มเสี่ยงไหมท่าน
อ่าที่โคกสูงไม่มีนะฮะแต่ที่อื่นก็ก็อาจจะมีบ้างนะครับอาจจะเกิดบ้างแต่ก็
ไม่มีนะ อืม
ระมัดระวังอยู่ฮะกรมการปกครองมีการตรวจสอบ ในขั้นสูงพอสมควร
ครับผม
ครับ
ครับครับ
คงละหลวมไม่ได้เพราะมันก็เป็นความผิดอาญาเหมือนกันนะ
ใช่ครับท่านครับถ้า
อืม
ครับ
ของจริงตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรที่เป็นข้อพิรุธมีคนที่พอจะอ้างอิงได้แล้วนี่คือมีบัตรประชาชนยิ่งยิ่งง่ายขึ้นหน่อยในการสอบสวนอย่างที่ท่านว่า
ง่ายฮะถ้ามีประวัติอยู่มันก็ไล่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 ได้ฮะ
อืม
อย่างบัตรขาวบัตรเติมอะไรนี้ก็ยังได้ครับ
ขอบคุณท่านพุทธิพงศ์ ครับ
ก็ก็มาแล้วกันคุณลุงคุณลุงมีบ้านอยู่ที่นี่ไหมล่ะมีญาติพี่น้องอยู่ไหมแกเดินทางมาไกลไหมก็จะมีค่าใช้จ่าย
ขอบคุณ มีไหมลุงมีไหม มีไหมลุงมีบ้านญาติอยู่
กลัว
ถ้ามา
ไหม
กลัวจะไม่มีกลัวจะไม่มีญาติพี่น้องอยู่ตรงนั้น
อ่า
จะไปแค่ทำบัตรอย่างเดียวใช่ไหม
เพราะเพราะเพราะ เพราะตัวผมเองเนี่ยจะอยู่ที่แต่ก่อนนี้อยู่ที่ อำเภอสระแก้วอำเภอเมืองเลยครับ
อ่า
อ๋อ ได้ได้สืบค้นให้ได้ใกล้เคียงก็ประสานกันได้
อืม
นะครับสืบค้นข้อมูลได้นะครับคุณลุงมาก่อนเดือดร้อนยังไงก็
อืม
ถ้ามาไหวก็มาก่อนนะไม่ไหวไงเดี๋ยวผมประสานดูให้นะครับ
มา
ครับ
ลอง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 พิจารณาตัวเองก่อน
ค่
อ่า
นะครับว่าท่าน
ะ
ลุง
มาไหวไหมค่าใช้จ่ายสูงไหมอะไรต่างๆ
คุณลุงไปพบท่านนายอำเภอพุทธิพงศ์เลยที่อำเภอโคกสูงวันพรุ่งนี้คิดว่าไปถึงสักกี่โมงอะลุงเนี่ย
พรุ่งนี้วันศุกร์เนาะ
อยู่อยู่กรุงเทพก็ไปถึงก็จะประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยครับ
สิบโมง อ่
ยาก
ได้ค
า
ที่สุด
รับได้ครับได้ครับ
ได้ไปไปถึงแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามาพบท่านนายอำเภอนะเดี๋ยวท่านจะสั่งเจ้าหน้าที่ไว้ให้ว่าลุงวิเศษจะไปพบนะอย่างนั้นนะลุงนะ
อ่า
ครับครับครับนายครับ
พอพอดีผมอยู่พื้นที่แต่งั้นจะจดชื่อไว้
เอาละ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ลุงไว้นะครับท่านครับเบอร์โทรศัพท์ลุง
อ่าเอ๊ะจะทำไง ได้ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับท่าน
นะครับอ่า
ครับพี่ครับ
ครับเดี๋ยวทีมงานส่งเบอร์ให้ท่านนายอำเภอด้วยนะครับ
ครับได้ครับยินดีรับใช้ครับท่านครับ
ลุงจำเบอร์ได้ไหมลุงจำเบอร์ลุงได้ไหมเนี่ย
นี่เบอร์คุณลุงค่ะ ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับครับเนี่ยผมครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงฮะ
คุณลุงวิเศษเรืองนามค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึงครับศูนย์เลยครับ
ท่านนายอำเภอ ศูนย์หกสี่
ศูนย์ ศูนย์หกสี่
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์คุณลุงอะไรฮะ
คุณลุง
ครับผม
เอา
คุณลุง
ลุง
ขอ
วิเศษเรืองนามนะคะ
วิเศษนามกุลอะไรนะ
เรืองนาม
วิเศษนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถามคุณลุงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมไปตรวจสอบให้
เริงนาม
ว่าปรากฏ
ค่
ครับ
ยังไงให้ให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยเดินทางนะครับเดี๋ยวกลับไป
ะ ค่
ครับ
เนี่ยผมออกพื้นที่อยู่ครับดูชายแดนอยู่
ะ
อ๋อดีดีดีครับท่านครับงั้นอย่างนี้ได้ไหมท่านลุงภรรยาลุงชื่ออะไร
ครับ
ลำปางนางลำปางพุ่มสวัยครับ
อ๋อ
ลำปางพุ่มสวัยนะเผื่อท่านนายอำเภอจะให้ทางเจ้า
ลำปางพุ่มสวัย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรแล้วเดี๋ยวผมจะโทรถามคุณลุงอีกทีหนึ่งเอารายละเอียด
พนักงานฝ่ายทะเบียนท่าน ได้ครับ
ค่ะ
นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปค้น
ท่านครับขอบพระคุณท่านอย่างสูงครับท่านครับ
ครับครับครับได้ครับยินดีรับใช้ครับ
ขอบพระคุณครับท่านพุทธิพงศ์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ะสวัสดีค่ะ
ท่านครับสวัสดีครับ